สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ วันนี้จะเล่าเรื่องรายการเรียลิตี้ของอเมริกันรายการหนึ่งในช่อง ที แอล ซี รายการนี้เนี่ยไปถ่ายตามติดชีวิตของผู้ชายอเมริกันอายุจะ ห้าสิบ ปีนะคะ และผู้ชายคนนี้เนี่ยกำลังจะขอผู้หญิงไทยอายุ ยี่สิบสี่ ปีแต่งงานค่ะ ชาวเน็ตท่านผู้ชมอเมริกันต่างพากันคอมเมนต์ถล่มด่าสาวไทยอายุ ยี่สิบสี่ มันเกิดอะไรขึ้นเรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังค่ะ คลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีช่องผักบุ้งค่ะ ขอขอบพระคุณ คุณเบียร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ และขอขอบพระคุณ คุณสันสนีมากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนช่องผักบุ้งค่ะ เรื่องมีอยู่ว่ามีผู้ชายฝรั่งคนหนึ่งอายุ สี่สิบเก้า ปี ชื่อเดวิดเพิ่งหย่ากับเมียฝรั่งมาค่ะ แต่งงานกันมา ยี่สิบเอ็ด ปี มีลูกด้วยกัน สาม คน คนโตสุดเป็นวัยทำงานนะคะ ไม่รู้เท่าไหร่ คนที่สองน่าจะอยู่ประมาณม.ปลายนะคะ และคนที่สามก็อยู่ประมาณประถมค่ะ ซึ่งพอเดวิดเนี่ยเขาหย่ากับเมียแล้วอะเมืองนอกเนาะเวลาหย่ากันนะ ฟ้องกันทีเนี่ยมันจะต้องมีคนหนึ่งที่รวยเป็นเศรษฐีขึ้นมา และอีกคนหนึ่งก็จนไปเลย ล้มละลายไปเลยอย่างเงี้ย ซึ่งในเคสเนี้ยคุณเดวิดเนี่ยก็กลายเป็นคนจนไปเลยค่ะ เสียบ้าน เสียรถ แล้วก็เสียลูกค่ะ ลูกก็อยู่ในความดูแลของคนเป็นแม่ไปนะคะ และจากนั้นค่ะคุณเดวิดก็ตกงานนะคะ ก็เลยเอาเงินเก็บที่เหลือเนี่ยบินมาเที่ยวประเทศไทยค่ะ ใช้ชีวิตสนุกสนานสำเริงสำราญกินเที่ยวปาร์ตี้อยู่ในเมืองไทย มีอยู่วันหนึ่งคุณเดวิดก็ได้ไปที่บาร์แห่งหนึ่ง เห็นนักร้องสาวน้อยคาเฟ่ของเรานะคะ ชื่อว่าน้องแอนนี่ค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปี เดวิดก็ตกหลุมรักแอนนี่ค่ะ แล้วก็จีบแอนนี่ คือเท่าที่เราดูจากในคลิปเนี่ย แอนนี่น่าจะมาร้องเพลงจริงๆนะคะ ไม่ได้มีอาชีพเสริมอาชีพแฝง เพราะว่าชุดที่แอนนี่ใส่ก็เป็นชุดปกติค่ะ ทีนี้สองคนนี้ก็ตกลงเป็นแฟนกัน in love เดวิดก็บอกแอนนี่ว่าจะพาแอนนี่ไปอยู่อเมริกาค่ะ อยากจะแต่งงานกับแอนนี่ พูดถึงตัวของน้องแอนนี่เป็นใครมาจากไหน เป็นสาวจากจังหวัดบึงกาฬค่ะ เข้ามาใช้ชีวิตในกรุงเทพ ก็คือดอกหญ้าป่าปูน หางานทำเพื่อที่จะส่งเงินไปให้ที่บ้าน ฐานะที่บ้านก็ยากจน แอนนี่ก็หวังว่าเออมากรุงเทพจะได้มีอนาคตใหม่ แล้วพอแอนนี่ได้เจอเดวิดเนี่ย แล้วเดวิดก็จะขอแอนนี่แต่งงานพาไปอยู่อเมริกา แอนนี่ก็รู้สึกแบบว่าใช่เลยคนนี้แหละที่จะทำให้ชีวิตของฉันเนี่ยดีขึ้น ฉันจะไม่เป็นสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งอีกต่อไป จากนั้นแอนนี่ก็บอกว่า เออ ถ้าเกิดคุณน่ะจะแต่งงานกับฉันเนี่ย ที่ไทยเนี่ยมันจะมีประเพณีนะ นั่นก็คือสินสอด เดวิดก็สินสอดคืออะไร แอนนี่ก็อธิบายว่าสินสอดคือทรัพย์สินเงินทองที่ฝ่ายชายจะเอาให้พ่อแม่ฝ่ายหญิง เพื่อเป็นการขอบคุณที่เลี้ยงดูฝ่ายหญิงมา เดวิดก็อ๋อเหรออ่ะโอเค แต่แอนนี่ไม่รู้นะคะว่าเดวิดนะถังแตก เห็นใช้เงินฟุ่มเฟือยกินเที่ยวดื่มเนี่ย ก็คือใช้เงินเก็บ เดวิดก็ถามว่าสินสอดเนี่ยมัน how much แอนนี่ก็บอกว่าเงินห้าแสนควายสองตัว แล้วก็ทอง เดวิดก็ตกใจเลยค่ะ เท่าที่เรา search ใน Google นะคะ เงินเดือนขั้นต่ำของอเมริกาเนี่ย แต่ละรัฐเนี่ยเงินเดือนไม่เท่ากัน แต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่เดือนละ หนึ่งแสน บาท มันก็เหมือนกับเงินเดือนขั้นต่ำห้าเดือนอะเออ แล้ว buffalo สองตัวเนี่ย เอาไปทำไม แอนนี่ก็เล่าให้ฟังว่า โอ้ยบ้านฉันน่ะเป็นเกษตรกร เขาก็ต้องใช้ควายเอาไปไถนา ฝรั่งได้ยินอย่างนี้ก็เห็นใจนะคะ ใช้ animal ในการทำงานอย่างนั้นหรือ พ่อใหญ่เนี่ยก็อยากจะให้นะคะ แต่พ่อใหญ่เนี่ยไม่มีตังค่ะ ก็เลยบอกแอนนี่ว่าจาก ห้าแสนน่ะ ลดเหลือ ห้าหมื่น ได้ไหม แอนนี่ก็แบบ อืม เริ่มเจือนละ
If them say no, maybe our relationship is broke up.
ขอเล่านิดนึงตอนสมัยที่เราทำงานอยู่เมืองไทยอะค่ะ เราทำงานอยู่ใน law firm นะคะ แล้วก็เป็นบริษัทช่วยฝรั่งเนี่ยทำวีซ่าให้สาวไทยเนี่ยบินไปอเมริกานะคะ ซึ่งฝรั่งเกือบทุกคนเนี่ยก็จะเข้ามาถามว่าสินสอดคืออะไร แล้วจะต้องจ่ายเท่าไหร่ ซึ่งในเว็บไซต์ของบริษัทที่เราทำงานเนี่ยเขาเขียน list ไว้เลยนะคะ ตลกมากว่าถ้าผู้หญิงคนนั้นจบม.ปลาย สินสอดกี่หมื่น ถ้าจบปริญญาตรีสินสอดกี่แสน แล้วถ้าเกิดภูมิลำเนาของผู้หญิงคนนั้นอยู่ต่างจังหวัด ค่าตัวก็จะถูกลง ถ้าภูมิลำเนาของผู้หญิงคนนั้นอยู่กรุงเทพและปริมณฑล ค่าตัวก็จะสูงกว่า อะไรอย่างนี้เลย ตลกอ่ะ อันนี้บอกว่า อ่ะ เรื่องเงินเอาไว้ก่อน เดี๋ยวพากันไปซื้อทอง ก็พากันไปที่ร้านทองค่ะ เดวิดก็บอกอาตี๋ร้านทองเลยว่า ผมอยากซื้อทองให้คู่หมั้นของผมครับ ผมอยากจะซื้อสร้อยให้เธอ แล้วก็กำไลข้อมือ แล้วก็แหวนให้เธอ แล้วก็แหวนให้ผมครับ คุณช่วยแนะนำหน่อยสิ อาตี๋ก็แนะนำดีมาก บอกว่าคนไทยเนี่ยเขาถือเรื่องเลขมงคล คือเลขสิบเอ็ด เพราะเราคู่กัน เพราะฉะนั้นคุณควรจะซื้อทอง สิบเอ็ด บาท เออ ณ วันนั้นที่ถ่ายทำเนี่ย ทองประมาณบาทละ สองหมื่น นะคะ ตีกลมๆก็คือประมาณ สองแสน บาท ฝรั่งก็โต๊ะกระจายค่ะ ซึ่งเราก็มองว่าตี ตีขายเก่งนะ ถ้าตีจะบอกว่า หนึ่งหนึ่ง เพราะเราคู่กันเนี่ย ทำไมไม่ขายเป็นคุณเดวิดก็ซื้อทองไปหนึ่งบาท แล้วก็ซื้อทองแหวนทองให้แอนนี่หนึ่งบาทอย่างเงี้ย คนละหนึ่งบาทเป็นหนึ่งหนึ่ง เพราะเราคู่กัน แต่ตีไม่ ตีขายเก่ง เลือดข้นคนจาง เอาไปเลย สิบเอ็ด บาท แต่เดวิดก็น่าเจือนเลย เดวิดก็เลยบอกแอนนี่ว่า เออ ถ้าเกิดอย่างนี้ได้ไหม วันนี้เราซื้อทองแค่ไม่กี่บาทอะ แล้วเดี๋ยวข้างหน้าในอนาคตอะเราก็ค่อยมาซื้อเพิ่มเนาะ แอนนี่ก็น่าเจือน ก็บอกว่าฉันไม่รู้นะว่าที่บ้านฉันจะยอมให้ฉันแต่งงานกับเธอหรือเปล่า เพราะว่าสินสอดน่ะมันเป็นการการันตีว่าคุณน่ะสามารถ take care ฉันได้ เดวิดก็งงค่ะ เข้าใจมาตลอดว่าการ take care คือการห่มผ้าให้กัน เปิดประตูรถให้ ไม่คิดว่าคำว่าการ take care คือการต้องซื้อควาย ต้องซื้อทอง เดวิดก็เลยบอกอาตี๋ร้านทองว่า โอเค วันนี้ผมจะมาซื้อทองนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้ซื้อ สิบเอ็ด บาทหรอก แต่ว่าผมอ่ะจะขอมัดจำไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะเอาตังค์มาจ่ายค่าทอง เดวิดก็บอกแอนนี่ว่าเออเนี่ยเดี๋ยวผมไปถอนตังค์จากอเมริกามานะ เออคุณไม่ต้องเป็นห่วง แอนนี่ก็หงุดหงิดฟึดฟัดออกจากร้านทองค่ะ แล้วก็บอกเดวิดว่าอะไรเนี่ยคุณอายุ สี่สิบเก้า แล้ว คุณไม่ได้มีเงินเก็บไม่มีทรัพย์สินเงินทองอะไรเลยเหรอ เดวิดก็บอกว่าอุ๊ยแต่ก่อนผมมีบ้าน ผมมีรถ ผมมีมงกุฎ เอ้ยไม่ใช่ ผมมีเงินเก็บ แต่พอผมหย่าเนี่ยผมก็ถังแตกหมดตัวตกงาน แอนนี่บอกโอ๊ยฉันไม่อยากฟังฉันไม่อยากฟังว่าแต่ก่อนคุณมีอะไรจะมีพระราชวังมีปราสาทอะไร แต่วันเนี้ยนะตอนเนี้ยทำไมคุณไม่เหลืออะไรเลยฮะ ซึ่งคอมเมนต์ก็กระหน่ำถล่มไปที่แอนนี่เลยค่ะ ทำไม no money no honey หรอ no money no baby อย่างนั้นหรอ บางคนก็มาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าแล้วยังไม่พอนะแต่งงานกับหญิงไทยนะ จะต้องส่งเงินเดือนให้กับพ่อแม่ของผู้หญิงด้วยนะ เพราะว่าตอนที่ผู้หญิงไทยเนี่ยมาทำงานอยู่ที่ไทยเขาก็ส่งเงินเดือนให้กับพ่อแม่ของเขา เออ บางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วแอนนี่ก็เป็นแค่นักขุดทองทำมาเป็นเอาความรักมาอ้าง เนี่ยมีคอมเมนต์บอกว่าทำไมแอนนี่ทำตัวเหมือนว่าตัวเองเป็นลูกคุณหนูร่ำรวยมีเงินมีทองทุกอย่างมาในชีวิตแล้ว แล้วพอแบบแต่งงานกับเดวิดก็ต้องให้เดวิดมาเติมเต็มทั้งๆที่จริงๆแล้วพื้นฐานชีวิตของตัวเองก็แรนแค้นไม่ได้มีอะไร และถ้าเกิดแอนนี่ไปอเมริกาเนี่ยแอนนี่ก็จะได้เห็นว่าชายหญิงเนี่ยทำงานเท่าเทียมกันเหมือนกัน ไม่มีใครจะต้องมาจ่ายตังค์เพื่อให้ครอบครัวของใครทั้งนั้นก็มีคอมเมนต์นะคะบอกว่าผมเคยเดทกับผู้หญิงไทยที่มาเรียนต่อที่อเมริกา ผมรักเขามากกำลังจะแต่งงาน และที่บ้านของเธอเนี่ยขอสินสอดหนึ่งล้านบาท และทองอีกจำนวนหนึ่ง เพราะว่าผู้หญิงไทยคนนี้เป็นเด็กนักเรียนนอกค่าตัวเลยแพง ผมก็เลยเลิกกับเธอ ดูเหมือนว่าแอนนี่เนี่ยลังเลว่าจะไปอเมริกาดีหรือไม่ไปดีวะ คือถ้าสมมติว่าแอนนี่เนี่ยไปอเมริกา ก็จะมีท่านผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าแอนนี่เธอโง่มาก เธอคิดว่าไปอเมริกาเธอจะรวยเธอจะมีตังค์เหรอ คนอเมริกายากจนเยอะแยะไป แต่ถ้าแอนนี่ปฏิเสธไม่ไปกับเดวิด คนก็จะด่าแอนนี่ โอ๊ย มึงนี่เห็นแก่เงิน พอเขาไม่มีเงินมึงก็ทิ้งเขา ไม่ได้รักเขาจริง ถ้าเป็นเรานะ ไหนๆอ่ะ ไปก็โดนด่า ไม่ไปก็โดนด่า งั้นไม่ไปดีกว่า สู้ทนทำงานเป็นสาวน้อยคาเฟ่ไปเรื่อยๆอ่ะ อาจจะเจอฝรั่งที่รวยกว่าแล้วก็หนุ่มกว่าเดวิดด้วยนะคะ ตัดมาที่ส่วนของเดวิดค่ะ ว่าเขาไปเอาตังค์มาจากไหน เดวิดมีเพื่อนรักคนหนึ่งชื่อคริส คริสเนี่ยก็บินมาเที่ยวที่เมืองไทยกับภรรยาของเขานะคะ ภรรยาเขาเป็นผู้หญิงผิวสีค่ะ เดวิดก็ขอยืมเงินคริส ซึ่งคริสเนี่ยก็ให้เงินอย่างง่ายๆเลยถามเพื่อนอยากได้เท่าไหร่ บอกมาเลย ให้เลย แล้วคริสอะก็ไม่ได้กำหนดด้วยนะคะว่าจะต้องใช้คืนเมื่อไหร่ คริสเข้าใจสถานการณ์เพื่อน ตรงนี้ชาวเน็ตท่านผู้ชมต่างๆก็บอกว่าโอ้โหอยากได้เพื่อนแบบคริสมากไปหาจากที่ไหนวะเดวิด จากนั้นเดวิดก็เอาตังค์เนี่ยไปจ่ายที่ร้านทองค่ะ ทีนี้แอนนี่ก็ตัดสินใจค่ะว่าโอเค จะไปอเมริกาค่ะนะเรามองว่าแอนนี่เนี่ยดูทรงดูโหงวเฮ้งเขาเนี่ยดูเป็นคนชอบทำงาน ดูเป็นคนชอบหาตังค์นะคะ คือดูทรงนางไม่ใช่คนขี้เกียจอะเขาก็คงจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดไปทำงานเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็ก็แก๊กๆกูทำงานอะไรก็ได้เนี่ยเงินเดือนขั้นต่ำอเมริกาก็ หนึ่งแสน บาทแล้วอะมันก็คงจะดีกว่าเป็นนักร้องคาเฟ่ ทีนี้การทำวีซ่าไปอเมริกาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย คุณเห็นไหมคนไทยหลายๆคนเนี่ยรวยๆมีตังค์เนี่ยทำวีซ่าไปอเมริกายังไม่ผ่านเลยค่ะ แล้ววีซ่าที่แอนนี่จะทำนะคะ เขาเรียกว่า ninety day visa หรือว่า เค วัน นั่นก็คือเป็นวีซ่าระยะเวลา เก้าสิบ วัน บินไปอเมริกาเพื่อทำการแต่งงาน ถ้าเกิดว่าภายใน เก้าสิบ วันคุณไม่ได้แต่งงานเนี่ยคุณจะต้องกลับมาไทยนะ ทีนี้เนี่ยการจะได้มาซึ่งวีซ่านี้ฝ่ายชายจะต้องมีงานทำ จะต้องมีเงินเดือนอย่างน้อยๆเนี่ยต้องได้เงินเดือนขั้นต่ำ จะต้องมีที่อยู่อาศัย แต่เดวิดไม่มีเอี้ยอะไรเลย แล้วทำยังไงล่ะ ก็ได้เพื่อนรักของเดวิดนี่แหละค่ะ มาเป็น co-sponsor เดวิดก็เขียนถึงสถานทูตอเมริกาว่า พอไปถึงอเมริกาแล้วเนี่ย เดวิดกับแอนนี่จะไปอยู่ที่บ้านของคริส และคริสก็จะเป็นคน support เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ซึ่งคริสก็ยินยอมนะคะ ก็เซ็นให้นะคะ ก็ช่วยทำวีซ่า จนในที่สุดค่ะ แอนนี่ก็ได้มาซึ่งวีซ่า และแล้วก็ถึงวันที่บินไปอเมริกาค่ะ ก็ไปอยู่ที่บ้านของคริสนะคะ คริสเนี่ยรวยเลย คือที่บ้านเนี่ยมีอ่างจากุซซี่แบบเป็นอ่างน้ำร้อนอะอยู่ outdoor อยู่ข้างนอก เออ มีสระว่ายน้ำว่ารวยแล้วนะ นี่เป็นอ่างจากุซซี่อะค่ะ อยู่นอกบ้าน ทีนี้เขาก็จัดปาร์ตี้เล็กๆที่บ้านกันนะคะ เพื่อต้อนรับการมาถึงของแอนนี่ค่ะ วันนั้นก็มีน้องชายของแม่สาวผิวสีมาด้วยนะคะ ก็ไปดื่มกินอะไรกัน เดวิดอะเหล้าเข้าปากองค์บากเข้าสิงค่ะ คือกลายเป็นอีกคนนึงไปเลยอะเดวิดอะก็พูดเรื่องบางเรื่องซึ่งเขาเซ็นเซอร์อะค่ะ เราก็ไม่แน่ใจว่าพูดอะไร แต่ถ้าเดาเนี่ยคงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเซ็กส์อะเกี่ยวกับของแอนนี่กับเดวิดอะ
I sleep on the floor tonight. She's like, you, you, I'm here and not.
ก็ทำให้แม่ผิวสีอึ้ง น้องชายผิวสีอึ้ง คริสอึ้ง กูก็อึ้งด้วย ทุกคนก็รุมด่าเดวิดยกเว้นคริสนะคะ คริสเพิ่นบ่ปากใดๆทั้งสิ้น แอนนี่ก็คือแบบจะร้องไห้ แม่เมียผิวสีก็พาแอนนี่เข้าไปในบ้าน เออห่างๆจากสามีเธอไว้ เขาเมาอยู่ คริสก็ถามเพื่อนรักว่า เดวิด นายโอเคไหม เออ ยังเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนนะ เดวิดว่า โอเค สบายมาก สบาย สบายมาก ไม่มีอะไร คริสก็บอก เดวิด นายเลิกเหล้าได้ไหม หรือดื่มให้น้อยลงได้ไหม ถือซะว่าทำเพื่อแอนนี่นะ เดวิดก็จะบอก ถ้าข้าอยากดื่ม ข้าก็ต้องได้ดื่ม แอนนี่เขาเป็นเด็ก เขาจะมามีสิทธิ์มาส่งมาสั่งอะไร เดวิดก็โซซัดโซเซเข้ามาในบ้านมาพูดนู่นพูดนี่อะไร ก็ยิ่งแบบโอ้ยทำให้ทุกคนในบ้านโมโหไปใหญ่เลยนะคะ
Cause you would get
Please don't hit him in front of
You would up.
baby.
You're my brother. I love you.
Please.
No, you don't love
ซึ่งอยากจะบอกว่าการที่ทุกคนเนี่ยรุมด่าเดวิดตอนนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลย คือตอนนี้สายสิญจน์ก็เอาเดวิดไม่อยู่ค่ะ มีท่านผู้ชมนะคะคอมเมนต์นะคะบอกว่าคุยกับเดวิดตอนนี้เหมือนคุยกับกำแพง ผู้ชมนะคะก็ต่างพากันมาคอมเมนต์นะคะว่าเดวิดเนี่ยเหมือนเป็นลุงประเภทที่ไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่ตามลำพังกับสาวๆที่งานรวมญาติ แล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าตอนที่เดวิดอะพูดว่าแบบแอนนี่เป็นเด็กมีสิทธิ์อะไรมาบอกผมว่าให้ผมมาเลิกเหล้าก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าแล้วคุณน่ะแต่งงานกับคนอายุยี่สิบสี่ทำไมล่ะเด็กอายุยี่สิบสี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเถียงคุณแต่ทำไมคุณถึงได้มีสิทธิ์ไปแต่งงานกับเด็กอายุยี่สิบสี่หรือมีคอมเมนต์บอกว่าเดวิดเธอน่ะไม่มีตังค์เธอมาอยู่บ้านเพื่อนอย่างน้อยๆอ่ะเธอก็ควรจะให้ความสงบสุขแก่เพื่อน อี พี นี้คนลุมด่าเดวิดสุดๆเลยค่ะแล้วก็เห็นอกเห็นใจแอนนี่นะคะสิ่งหนึ่งที่เราชอบในตัวของแอนนี่นะคะก็คือว่าเขาเป็นคนที่บอกความรู้สึกของตัวเองอ่ะคือตั้งแต่ตอนที่เดวิดเขาเมาอ่ะแม่สาวผิวสีมาถามว่าแอนนี่เธอโอเคไหมแอนนี่ก็บอกเลยฉันไม่โอเคฉันรู้สึกไม่ดีคือถ้าเป็นคนไทยทั่วๆไปอ่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบคนไทยที่เพิ่งย้ายมาอยู่เมืองนอกค่ะก็จะรู้สึกกลัวฝรั่งเกรงใจฝรั่งจนฝรั่งบอกว่าคำพูดติดปากของคนไทยก็คือว่าไม่เป็นไร it's okay it's alright ยังไงก็ได้ up to you แล้วแต่คุณแต่แอนนี่เนี่ยเขาบอกความต้องการของเขาเลยค่ะว่าเขาไม่พอใจเขาไม่ชอบ มีวันหนึ่งเมียของคริสชวนแอนนี่ไปทานข้าวค่ะแล้วนางก็บอกแอนนี่ว่าเธอรู้ไหมว่าเงินที่เดวิดน่ะเอามาจุนเจือใช้จ่ายเธอในตอนเนี้ยเป็นเงินจากคริสสามีของฉันแอนนี่ก็อึ้งเลยค่ะ บอกว่าไม่จริงเดวิดบอกว่ามันเป็นเงินจากพ่อของเขาเขายืมพ่อของเขามาแม่ผิวสีบอกพ่อเธอสิ <laughs> ผัวฉันจ้ะแม้แต่เงินสินสอดซื้อทองซื้อควายเนี่ย ก็เป็นเงินจากผัวฉันแอนนี่ก็รู้สึกเสียหน้ามากเลยค่ะนางก็บอกว่าแล้วเธอรู้ไหมว่าวีซ่าที่ฉันมาอเมริกาเนี่ยสามีของเธอน่ะเป็น co-sponsor เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการแม่ผิวสีก็ตกใจแอนนี่ก็บอกว่าวีซ่าของฉันมีอายุเก้าสิบวันถ้าภายในเก้าสิบวันฉันไม่ได้แต่งงานกับเดวิดหรือมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นกับฉันฉันเกิดอุบัติเหตุพิกลพิการอะไรขึ้นมาในระหว่างที่ฉันยังไม่มีกรีนการ์ดเนี่ยไม่มีบัตรสุขภาพเนี่ยคนที่ต้องรับผิดชอบทั้งหมดก็คือคริสผัวของเธอจ้ะนี่ ชอบยายแอนนี่ตรงเนี้ยตรงที่นางเป็นคนตรงไปตรงมามุตตาจะไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไป ต่อมาค่ะเดวิดก็บอกกับแอนนี่ว่าเนี่ยผมมีพี่สาวเดี๋ยวผมอ่ะจะชวนพี่สาวเขามาทานข้าวนะเนื่องในโอกาสที่เรานะแต่งงานกันผมไม่ได้เจอพี่สาวนานแล้วแอนนี่ก็ทำกับข้าวเลี้ยงพี่สาวนะคะพี่สาวก็บอกว่าหุยไม่ได้เจอเดวิดมาแบบสิบกว่าปีแล้วว่าแหมเดวิดถ้าเกิดเธอไม่ได้แต่งงานเนี่ยนะพวกเราคงจะไม่ได้เจอกันหรอกมั้งเนี่ยแหมแล้วเป็นยังไงล่ะชีวิตตอนนี้เนี่ยเดวิดก็บอกว่าผมก็ไม่มีตังค์แล้วก็ตกงานครับเออเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ชวนพี่มากินข้าวเนี่ยเพราะว่าอยากจะขอยืมตังค์หน่อย โอ้โห แอนนี่นี่นะอยากจะเอาหน้าลงไปมุดใต้โต๊ะเลย พี่สาวก็บอกอะไร เราไม่ได้เจอกันมาเป็นสิบกว่าปี ที่เธอเรียกให้ฉันมาเนี่ย เพราะว่ามาขอยืมตังค์อย่างนั้นเหรอ แอนนี่ก็ด่าเดวิดกลางโต๊ะเลยนะคะ บอกว่าฉันเบื่อมากที่เอะอะเธอก็ยืมเงินยืมเงินยืมเงินอยู่นั่นแหละ พี่สาวเขาบอกฉันเดินทางมาไกลนะ ฉันไม่ได้อยู่ที่เมืองนี้ ฉันอุตส่าห์หอบสังขารมา เพราะฉันหวังว่าฉันจะได้มาฟังข่าวดี เธอมีงานทำเธอร่ำรวย เธอได้แต่งงานใหม่ แต่ปรากฏว่าเธอกลับมาขอยืมตังค์ฉันอย่างนี้น่ะเหรอ ฉันต้องขอโทษจริงๆ แต่ว่าฉันไม่ให้เธอยืมเงินจากเดวิด จากนั้นวันต่อมาค่ะ ลูกสาวของเดวิด ลูกสาวคนโตค่ะ มาหาเดวิดนะคะ แล้วก็ชวนป้ามาด้วย ป้าก็คือพี่สาวคนเดิมนั่นแหละ ก็พากันไปกินข้าวที่ร้านอาหารค่ะ พอลูกสาวเห็นแม่เลี้ยงคนใหม่อายุยี่สิบสี่เนี่ย ก็ไม่พอใจ พี่สาวของเดวิดเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาทำงานกับเด็กๆ เขาดูแลเด็กๆเป็นร้อยๆชีวิตเลย แอนนี่ก็บอกว่า อุ๊ย ถ้าอย่างนั้นนะ ถ้าเกิดว่าฉันมีลูกอ่ะ เธอก็จะช่วยฉันเลี้ยงลูกใช่ไหม พี่สาวอึ้ง ลูกสาวเดวิดอึ้ง <laughs> กรรมการอึ้ง คือวัฒนธรรมของฝรั่งอะค่ะ ลูกใครคนนั้นก็ต้องเลี้ยง ถ้าเลี้ยงไม่ไหวก็ไปทำแท้งซะ ฮะ พวกเธอจะมีลูกด้วยกันเหรอ แอนนี่ก็บอกว่าใช่ เดวิดอะเขาสัญญากับพ่อแม่ที่บ้านฉันแล้วว่าเราจะมีฝรั่งน้อยด้วยกัน ยายลูกสาวก็โมโหเลยทีนี้ บอกว่าพ่ออายุจะห้าสิบแล้ว ตกงานตังค์ไม่มี แล้วยังจะมีลูกอีกเหรอ แอนนี่ก็บอกมันไม่ใช่ธุระโครงการอะไรของเธอ ทำไมอ่ะ เธอคิดว่าอสุจิพ่อเธอใช้การไม่ได้แล้วเหรอ <gasps> แอนนี่ พูดอย่างนี้เลยนะ บนโต๊ะอาหารนะ ทุกคนอึ้ง กรรมการอึ้ง แม้แต่เดวิดยังอึ้งเลย ลูกสาวก็บอกว่าพ่อ พ่อไม่ได้เป็นพ่อที่ดีเลยนะ พ่อไม่ได้ใส่ใจเลี้ยงดูพวกหนูเท่าไหร่ แล้วตอนนี้หนูน่ะมีลูก พ่อยังไม่เคยเห็นหน้าหลานด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้พ่อกลับจะอยากมีลูกใหม่ แล้วพ่อน่ะทำหมันแล้วไม่ใช่หรอ แล้วจะไปมีลูกใหม่ได้ไง แต่เดวิดก็บอกว่าทำหมันก็แก้หมันได้ คือการทำหมันนะคะ พูดแบบวิทยาศาสตร์นะคะ นี่คือไข่ของผู้ชายเนาะ ตัวไข่เนี่ยเป็นบ้านของอสุจินะคะ มีอสุจิเป็นล้านๆตัวอยู่ แล้วมันก็จะมีท่อที่จะส่งอสุจิเหล่านี้ไปที่จุจูเนาะ การทำหมันนะก็คือการตัดท่อนี้ชับ ทำให้เหล่าอสุจิเนี่ยไม่สามารถโบยบินขึ้นไปที่จรวดได้นะคะ อุ้ยหมันนะมันแก้หมันได้ ก็คือหมอนะเขาสามารถเอาท่อที่ตัดไปเนี่ยเอามาเชื่อมกันใหม่ได้ ทีนี้ยายแอนนี่ก็โมโหค่ะ บอกว่านี่มันเป็นชีวิตของฉัน ฉันอยากจะมีลูกหรือไม่มีลูก ป้าหลานสองคนไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจจ้ะ แล้วแอนนี่ก็เดินลุกออกจากโต๊ะอาหารไปเลย มาที่ฝั่งของท่านผู้ชมนะคะ ก็เสียงแตกค่ะ เสียงหนึ่งก็เข้าข้างแอนนี่ อีกเสียงหนึ่งก็เข้าข้างลูกสาวของเดวิด รายการนี้ทำให้คนดูเป็นไบโพล่านะ ตอนแรกด่าด่าด่าแอนนี่ ต่อมาก็เปลี่ยนใจมาด่าด่าด่าเดวิด แล้วก็เห็นใจแอนนี่ ตอนนี้ก็คือสับสนไม่รู้ว่าจะด่าใครดีจะเข้าข้างใครดีนะคะ จากนั้นค่ะเดวิดก็ยังหางานทำไม่ได้นะคะ สาวน้อยดอกหญ้าในป่าปูนของเราเริ่มรู้สึกว่าชีวิตในอเมริกาแม่งไม่สนุกแล้วว่ะ วงการเมียฝรั่งแม่งไม่ได้เจิดจรัสอย่างที่คิด ผัวฉันที่ฉันมองว่าเป็นพ่อใหญ่ปุ้มปุ้ยน่ารัก ก็กลายเป็นตาแก่ถังแตก แม้แต่เงินจะซื้อชุดแต่งงานอะยังไม่มีเลยค่ะ ต้องไปยืมตังค์แม่สาวผิวสีน่ะมาจ่ายค่าชุดแต่งงานค่ะ ซึ่งรายการเรียลิตี้เนี่ยเป็นอะไรที่ได้รับความนิยมในหมู่ฝรั่งนะคะ อย่างที่ฝรั่งเศสก็มีหลายรายการเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะในชีวิตจริงเนี่ยฝรั่งมันไม่สามารถไปเสือกเรื่องชาวบ้านได้ จะต้องอดทนเก็บความในใจ ก็เลยเอามาระบายที่รายการเรียลิตี้ค่ะ รายการนี้มันดังมากค่ะ ยอดวิวที่ลงแต่ละคลิปนะ คือเป็นล้านวิวขึ้นอ่ะ สามล้านสี่ล้านตลอดเลยนะคะ ก็ได้ไปออกรายการทีวีค่ะ ก็มีคริส เมียคริส แล้วก็แอนนี่เดวิด เมียคริสหลังจากที่ไม่ค่อยมีปากมีเสียงในการตัดสินใจต่างๆของคริส แต่พอมาออกรายการทีวีเนี่ยก็พูดว่าฉันไม่ไหวแล้วกับการที่คริสอะเอาตังค์ให้เดวิดยืมตังค์แบบนี้ เมื่อคืนนี้เราคุยกันแล้วว่าต่อไปนี้คริสจะไม่ให้เดวิดยืมตังค์อีกต่อไป เดวิดจะต้องหางานทำอย่างจริงอย่างจัง คริสก็พูดด้วยน้ำเสียงอ่อยๆนะคะว่า เพื่อนรัก ต้องขอโทษจริงๆนะ ต่อไปเนี้ยไม่สามารถให้ยืมตังค์ได้ต่อไปแล้วอะ <laughs> คือพูดแบบ <laughs> เฮ้ยมึงเป็นเจ้าหนี้นะเว้ย <laughs> เจ้าหนี้เสียใจที่ไม่สามารถให้ลูกหนี้ยืมตังค์ได้อีกต่อไปอะ แกงงมาก แต่คริสก็ยังมีข้อเสนอให้เดวิดค่ะ คริสบอกว่าในอีกประมาณสองเดือนข้างหน้าน่ะ ผมจะเปิดร้านอาหาร ผมอยากให้เดวิดเพื่อนรักมาเป็นผู้จัดการร้าน โดยมาเป็นหุ้นส่วนอ่ะ ห้าสิบห้าสิบ กับผมเลย เดวิดน่ะมาทำงานที่ร้าน ส่วนผมเนี่ยเป็นคนลงทุน ผลประโยชน์ที่ได้มาเนี่ยรายได้เนี่ยเอามาแบ่งกันคนละครึ่งครึ่งเลย แอนนี่ก็ตาลุกวาวเลยนะคะ เพราะดูหน้าตาแอนนี่แบบชอบทำงานอะแต่คำตอบของเดวิดก็คืออีกสองเดือนข้างหน้ามันนานเกินไป ผมอยากได้งานอะไรที่แบบทำเดี๋ยวนี้อะเพราะผมต้องการเงินเดี๋ยวนี้ พิธีกรอึ้ง คริสก็อึ้ง แอนนี่อึ้ง ทุกคนอึ้ง ดิฉันก็อึ้ง อึ้งอีกแล้วอะ โอ๊ย เดวิด ผู้ชายแบบเนี้ย มีคนเดียวในโลกได้ไหม <laughs> ตอนนี้อยากบอกแอนนี่ว่ากลับบ้านเรากะเพรารออยู่ น้องแอนนี่ ทีนี้คริสเนี่ยก็ยังไม่ลดละเลิกความพยายามค่ะ ได้ในเมื่อว่าผมสัญญากับเมียผมว่าผมจะไม่ให้เงินเดวิด เพราะฉะนั้นผมก็เลยให้ที่อยู่อาศัยกับเดวิดค่ะ คือคริสเนี่ยเขามีเขาเรียกว่า storage เป็นโกดังมีลักษณะแบบเหมือนเป็นบ้านมีห้องน้ำเป็นห้อง แล้วก็มีเคาน์เตอร์มีอ่างล้างจานนะคะ ก็ให้เดวิดกับแอนนี่ไปอยู่ที่นั่นแทน คือมันเป็นยังไง คือชาติที่แล้วเขาคงมีพันธสัญญาต่อกัน ชาติที่แล้วคงไปช่วยกันรบแล้วเดวิดช่วยชีวิตคริสเอาไว้ก็เลยเป็นหนี้บุญคุณกันอะไรอย่างนี้หรอ คือมันเหมือนกับว่าคริสไม่สามารถอดใจตัวเองที่จะไม่ช่วยเดวิดได้เลย ข่าวดีคือเดวิดหางานทำได้แล้วนะคะ เป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้กับคนต่างชาติที่อพยพที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่อเมริกาค่ะ ซึ่งคิดว่างานนี้เหมาะสมมากเลย เพราะว่าลองหลับตาฟังเสียงเดวิดเนี่ย เสียงเหมือนดีเจ เสียงเหมือนผู้ประกาศ เสียงนุ่มนวลไพเราะ แล้วคนอเมริกันเนี่ย หลายๆคนเวลาคุณดูหนังเห็นไหมคะ เวลาพูดอ่ะ ชอบพูดอยู่ในลำคอ uh, I think that it's not okay that I do like that but everything is alright okay แต่ว่าเดวิดอะค่ะ เขาออกเสียงชัดเจน เหมาะกับการเป็นครูอย่างยิ่ง
I am now working as a teacher at a university, teaching English as a second language.
และหนึ่งในนักเรียนของเดวิดนี้ก็คือแอนนี่ค่ะ สอนเมียตัวเองด้วยนะคะ แล้วไม่รู้ว่าของอเมริกันเนี่ยฟรีหรือเปล่า แต่ของฝรั่งเศสเนี่ยการที่ชาวต่างชาติเนี่ยอพยพมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ทางรัฐบาลอ่ะเขาจะจัดคอร์สให้เรียนภาษาของฝรั่งเศสเนี่ยเรียนฟรีนะคะ เราได้เรียนฟรีแบบสองร้อยกว่าชั่วโมงเลยค่ะ ห้าปีผ่านไป รายการก็กลับไปถ่ายทำชีวิตของเดวิดแอนนี่ค่ะ แอนนี่เนี่ยสวยขึ้นนะคะ ทำตาสองชั้นมา คือเมื่อห้าปีที่แล้วอะคือตานางจะตกตกลงมาค่ะ หรือตอนนี้คือตานางฉ่ำวาวมาก ส่วนเดวิดตัวใหญ่ขึ้นนะคะ เดวิดบอกว่าเป็นพิษของผัดกะเพราค่ะ
Kapow.
แต่ถึงแม้ว่าเดวิดเนี่ยจะเป็นพ่อใหญ่ที่อายุมากขึ้นแล้วก็อ้วนขึ้น แต่สายตาของแอนนี่ที่มองเดวิดเนี่ยเป็นสายตาที่อบอวลไปด้วยความรัก
Mm.
ความเอ็นดู ตอนแรกอะเราคิดว่าแบบคู่นี้แม่งไม่รอดกูให้สองปีเลยว่ะ เหมือนกับเขาฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกันมาได้อะ แล้วพอสถานะการเงินมันดีขึ้นอะมันก็ทำให้อะไรอะไรดีขึ้นจริงๆนะ คือคู่รักหลายๆคู่บนโลกใบนี้เนี่ยหย่ากันอะไม่ได้เพราะไม่รักกันนะ แต่เพราะปัญหาทางการเงินอะตอนเป็นแฟนคบกันอะคนละกระเป๋า แต่พอมาใช้ชีวิตด้วยกันอะมันเป็นกระเป๋าเดียวกันแล้วไงคะ เนื้อแท้ของเดวิดน่ะถ้าไม่เมานะพ่อใหญ่เป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนที่เราอยากให้เดวิดอะรวยจริงๆนะ เรารู้สึกว่าถ้าเดวิดรวยเนี่ยจะต้องเป็นเศรษฐีใจบุญ คุณเคยไหมคะ มีเพื่อนบางคนหรือคนรู้จักบางคนอะที่เรารู้สึกแบบกูไม่อยากให้มึงรวย ถ้ามึงรวยมึงจะกลายเป็นคนหยิ่งจองหองผยองขึ้นมา แต่เดวิดเนี่ยเป็นคนที่แบบถ้าเกิดแกเป็นคนรวยนะ แกคงจะเลี้ยงดูแอนนี่ได้ดี แกคงจะใช้เงินคริสอย่างไม่อิดออดไม่หนีหนี้อะเดวิดเนี่ยวันเนี้ยเขารวยแล้วอะเขามีตังค์แล้วอะเขาบอกว่าวันนั้นน่ะสินสอดห้าแสนที่เขาไม่สามารถจ่ายได้อะมันคาใจเขามาตลอดวันเนี้ยเขามีตังค์แล้วอะเขาก็อยากจะเอาเงินอะมาให้ที่บ้านของแอนนี่ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้เงินสินสอดเนี้ยเดวิดไม่จำเป็นต้องเก็บมาคิดก็ได้นะ แต่เดวิดอะทำเหมือนกับว่าตัวเองติดหนี้อยู่เป็นแสนๆอะแต่เดวิดก็บอกว่าถ้าเกิดเอาเงินสดให้ไปอะมันก็จะเปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นเดวิดอะก็เลยไปซื้อไก่ค่ะ มาให้ที่บ้านของแอนนี่เอาไว้เลี้ยง เพื่อที่ว่าจะได้เอาไข่ไปขาย แล้วบ้านของแอนนี่ก็เชือดไก่กินด้วยนะคะ มือคือเหมือนคำที่บอกว่าอย่าเอาปลาให้เขาแต่ให้สอนเขาตกปลา ส่วนปัญหาลูกเลี้ยงแม่เลี้ยงนะคะ คือเดวิดเนี่ยเขาก็อยากให้ลูกสาวเขาอะมาเมืองไทยมาดูวิถีชีวิตของแอนนี่ ลูกสาวเขาก็มาเมืองไทยนะคะ พอเขามาเจอพี่ป้าน้าอาของแอนนี่อะซึ่งให้การต้อนรับลูกสาวของเดวิดเป็นอย่างดีค่ะ ลูกสาวของเดวิดก็ชอบครอบครัวที่ไทยของแอนนี่มากเลยนะคะ แต่ก็แอบมีมุมน้อยใจนิดนึงนะ ประมาณว่าแบบทำไมพ่ออะสนิทกับครอบครัวของแอนนี่จังเลย แต่กับทางเราเนี่ยพ่อไม่ได้สนิทขนาดนั้น และคู่นี้เป็นคู่รักที่โด่งดังนะคะ ก็คือมีรายการทีวีเนี่ยเชิญออกไปสัมภาษณ์พูดคุย เขาก็มีรายได้จากการนี้แหละค่ะ เดินสายออกรายการ แล้วก็รายการเรียลลิตี้เนี่ยก็ให้เงินคู่รักสองคนนี้เนาะในการไปตามติดชีวิตเขา แล้วเขาก็มีรายการย่อยรายการอื่นนะคะก็ให้คู่รักสองคนนี้ไปจอยในรายการต่างๆ ก็เป็นรายได้ด้วย แล้วแอนนี่ก็ซื้อชุดเสื้อผ้าต่างๆจากเมืองไทยเนี่ยเอามาขายที่อเมริกานะคะ ขายออนไลน์ค่ะ ที่เว็บไซต์ boom bangkok by annie dot net นางก็ขายดีนะคะ เห็นนางก็มีพัสดุส่งอยู่เรื่อยๆนะคะ สองคนนี้ก็ทำ YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะ คนติดตามก็เป็นแสนเลยค่ะ พอสถานะการเงินของสองคนนี้ดีขึ้น สองคนนี้ก็ย้ายบ้านนะคะ ไปอยู่บ้านของตัวเอง
It is awesome. We can have a big meal here.
ตอนนี้ก็คือแอนนี่ใส่ทองเต็มแขน แล้วเดวิดก็แบบเหมือนกำนันน่ะ สมัยก่อนคุณเดวิดหุ่นเป็นแบบนี้ค่ะ พอรายการกลับมาถ่ายทำนะคะ เออ เรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะ อย่างเช่นว่าแอนนี่พาเดวิดไปดูหมอดูแบบเข้าทรง
Ah, ah, uh.
หรือว่าอยู่ๆวันหนึ่งเดวิดก็เข้าอินเทอร์เน็ตแล้วก็ค้นหานู่นนี่นั่น แล้วก็ไปเจอว่าชายไทยทุกคนจะต้องบวช เพราะฉะนั้นผมแต่งงานกับสาวไทย ผมก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีไทย วันหนึ่งเดวิดก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกว่าแอนนี่ I will become a monk ผมจะบวช <laughs> เออ
Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa.
อะไรอย่างเงี้ยมีเออเรื่องราวเกิดขึ้นต่างๆมากมายนะคะ คู่รักคู่นี้ แล้วไอ้คนที่ด่าๆคู่เนี้ยก็เปลี่ยนมาเอ็นดูแอนนี่เอ็นดูเดวิดกลายมาเป็นแฟนคลับนะคะ มีแฟนคลับเยอะเลย คือซีซั่นสองเนี่ยมีแต่ positive comment ทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วคนก็ได้เห็นความสดใส น่ารัก ความยิ้มแย้มของแอนนี่ แล้วก็บอกว่าเออผู้หญิงไทยน่ารักเนาะ เป็นคนตลก ความซื่อๆ พูดอะไรตรงไปตรงมาของแอนนี่ ส่วนแผนการมีฝรั่งน้อยนะคะ สองคนนี้ก็มองว่าเดวิดก็อายุมากแล้วนะคะ ตอนนี้ ห้าสิบ กว่าๆ เพราะฉะนั้นก็อยู่เป็นคู่ชีวิตกันสองคนแบบนี้ดีแล้วค่ะ วันนี้ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย